มี เทียนมี แต่ธูปไม่มี เทียนมี มี มี เทียนมี มี
เยอะมันหนัก
เทียนมี มี มี เทียนมี แต่ธูปไม่มี เยียะได้บ่นะ เอาซะ เอา ยุบเอา เอาบัดนี้ ปกหน้าเบิดละผู้ มันสิถืกหน้านั่น อย่าอมเด้อ มาเห็บขึ้นเด้อ
ตึงอยู่เบอร์ 20
เอา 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 นั่น มันตกแล้วนะ เห็นบ่ เอ้ย ก้มไปเผลอ มาเอาเหอะ เทียนมี มี มี เทียนมี สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ โอเค เอา <laughs> อุ๊ย อะ หงายเงิบ หงายเงิบ แน่ ตกอีแล้ว ก้มเบิ่งแหม ตกเอาเชอ นั่น เฮ็ดตกไอ้เผลอ ไม่มีเอาเฮอน้องแน่ <laughs> มือไม่ว่างเล่นเกม นั่นน่ะ ขอบคุณค่ะ ลุกขึ้นมาคือเก่า ลุกขึ้นไป ลุกขึ้นไป เออ ลุกขึ้นไป ลุกขึ้นไป เออ โอ้โห ตกอีกแล้ว